สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสรุปข่าวการย้ายทีมนะครับ ก็มาพบกับทุกท่านอีกครั้งนะครับ ในช่วงเวลาเช้าๆกันนะครับ วันนี้นะครับ ข่าวสนุกผมบอกเลยนะ พลาดไม่ได้ แฟนแมนยูพลาดไม่ได้นะครับ สถานการณ์ของเจดอนซานโชวันนี้ไป step สุดท้ายแล้วนะครับ ผมไม่อยากจะใช้คำว่าปิดดีลแล้วนะ เอาไว้รอ Official กันไปเลยนะครับ วันนี้นะครับรายละเอียดส่วนต่าง เข้ารายการก่อนลืมไปเลยนะครับเราดูรายละเอียดของข่าวนะครับ สรุปข่าวการย้ายทีมกันนะครับ ช่วงเช้าวันนี้กันเลยนะครับ ข่าวที่1นะครับ ผมเริ่มต้นด้วยความยินดีแล้วกันนะครับ เป็นเรื่องราวของความสมบูรณ์แบบของคริสเตียโน โรนัลโดนะครับ ผู้ยิงประตูสูงสุดตลอดกาลฟุตบอลยูโรนะครับ เมื่อคืนนี้นะครับกด 2 ประตูให้กับทีมชาติโปรตุเกสเอาชนะฮังการีได้ 3-0 นะครับโรนัลโดนะครับก็กลายเป็นดาวซัลโวสูงสุดของยูฟ่า ในบอลยุโรปนะครับในบอลยุโรปและโรนัลโดเนี่ยเป็นเจ้าของสถิติหลาย ๆ อย่างนะ แต่วันนี้นะครับในบอลยูโรนะครับเขาแซงหน้ามิเชลพลาตินีได้นะครับ ก็พลาตินีเองเนี่ยก็เคยสร้างสถิติไว้นะ แต่ผมบอกได้เลยว่าวันนี้คริสเตียโนโรนัลโดนะครับเหนือกว่าพลาตินีไปแล้วนะครับ ก็เป็นการยิงประตูนะครับ เป็นการยิงประตูที่แบบว่าสร้างประวัติศาสตร์ได้หลายลูกนะ ผมคงไม่ต้องมาบรรยายสรรพคุณของโรนัลโดหรอกนะครับ ก็ผมได้แต่บอกคำว่าแสดงความยินดีกับคริสเตียโนโรนัลโดด้วยนะครับ ก็ถือว่า หลายๆคนไม่ว่าจะเป็นแกรี่ เนวิลนะครับ ก็ยังออกมายกย่องคริสเตียโนโรนัลโดเลยว่า เขานะครับ ยิงไปทั้งหมด 106 ประตูนะครับสำหรับเกมทีมชาติ ซึ่ง มันหาไม่ได้อีกแล้วนะ ยอดมนุษย์ขนาดนี้นะโรนัลโดนะครับ แล้วก็ นอกจากยังยิงประตูนะครับ เขาเรียกว่าทำลายสถิติของมิเชลพลาตินีในเกมฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปนะครับ ยังเป็นประตูที่ 11 ในการแข่งขันบอลยูโร ซึ่งพลาตินียิงสูงสุดได้แค่ 9 ลูกแค่นั้นเองนะครับ ก็ ผมว่าโรนัลโดนะ สุดละ สุดละสำหรับตัวเขานะ มีแต่ทำลายสถิติอย่างเดียวนะครับ ก็พูดถึงประเด็นโรนัลโดเมื่อกี้ความยินดีใช่ไหมครับ คราวนี้ผมขออนุญาตพูดประเด็นของโดทีเดียวให้จบ เรื่องราวของคริสเตียโนโรนัลโดในช่วงเช้าวันนี้ มีอีกหนึ่งเรื่องราวนะ เป็นเรื่องราวที่ได้รับการติดต่อและข้อเสนอจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ตามรายงานจากสื่อต่างประเทศในเช้าวันนี้นะครับคริสเตียโนโรนัลโดนะครับได้รับข้อเสนอนะครับ17ล้านยูโรต่อปีนะเป็นค่าเหนื่อย17ล้านยูโรต่อปีในการที่จะมาเล่นให้กับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีการพูดถึงการเล่นให้กับแมนยูด้วยเงินจำนวนนี้เท่านั้นนะครับในขณะเดียวกันนะครับในสื่อต่างประเทศก็มีการคาดการณ์กันว่าเมื่อแมนยูเนี่ยยื่นข้อเสนอนะครับค่าเหนื่อย17ล้านปอนด์ต่อปีให้กับโรนัลโดไปอ่ะนั่นก็หมายความว่าอาจจะมีนักเตะอยู่คนหนึ่งนะครับที่อาจจะต้องสวนทางออกไปก็คือพอล พ็อกบานั่นเองนะครับในสื่อต่างประเทศมองประเด็นนี้ไว้นะครับว่า อาจจะมีการแลกตัวนักเตะจริง อาจจะมีการแลกตัวนักเตะจริงและเป็นดีลที่ทำได้ง่ายที่สุดนะครับก็อันนี้เราก็ฟังหูไว้หูไว้ก่อนในส่วนของผมยินดีกับโรนัลโดด้วยนะครับคุณนี่สุดยอดแล้วล่ะแล้ววันนี้ก็มีข้อเสนอจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นค่าเหนื่อยที่17ล้านยูโรต่อปีรอดูกันนะครับนี่คือประเด็นของคริสเตียโนโรนัลโดที่อัปเดตทั้งหมดในเช้านี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของดาวรุ่งยอดเยี่ยมกันนะครับในทัวร์นาเมนต์บอลยูโร 2020 เนี่ยก็จะมีดาวรุ่งที่เขาเรียกว่าไงอะแจ้งเกิดนะครับก็รางวัล Golden Boy ในปีนี้นะครับก็จะมอบให้กับผู้เล่นที่อายุ ต่ำกว่า 21 ปีของแต่ละประเทศ คืออย่างเมสันกรีนวูดเนี่ยอายุเท่าไหร่นะ19เหรอสมมตินะครับสมมตินะผมจำตัวอายุจริงเขาไม่ได้หรอกก็อย่างเช่นหลายๆคนนะครับฮาลันเนี่ยอายุยังไม่ถึง 21 ปีเนี่ยนักเตะเหล่านี้นะครับก็มีโอกาสคว้ารางวัล Golden Boy ได้ในรายการทัวร์นาเมนต์นี้นะ จูสเบอร์ลิงแฮมอะไรประมาณนี้นะครับนักเตะหลายๆคนนะอันเนี้ยคือทำเนียบที่นักเตะที่เป็นดาวรุ่งนะครับที่ได้รับรางวัล Golden Boy ในตั้งแต่ ตั้งบอลยูโรมานะครับบอลยุโรปมาเนี่ยผมแปะทวิตเตอร์ตัวนี้ให้นะก็ ในปีนี้เองเนี่ย ก็มีนักเตะตัวเต็งหลายคนนะครับและปีล่าสุดนะที่คว้ารางวัล Golden Boy Winner เนี่ยก็คือเอลลิงฮาลันในปี 2020 นะครับก็ในปีนี้เองเนี่ยแล้วเขาจะดูจากบอลยูโรนี่แหละนะครับก็ผมแปะทวิตเตอร์ข้อมูลไว้ให้ละกันลองไปอ่านดูนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรสเปอร์แบบอัปเดตนะครับเรื่องราวของเปาโล ฟอนเซกานะครับก็ล่าสุดเนี่ยใกล้ใกล้เข้าไปเรื่อยๆนะผมใช้คำนี้นะสโมสรสเปอร์นะครับก็ดูแล้วนะครับน่าจะใกล้ official นะผมตอนที่ผมอัดข่าวอยู่เนี่ยสเปอร์ยังไม่ได้ official นะแต่สโมสรสเปอร์จะ official เปาโล ฟอนเซกาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่นี่คือประเด็นที่1นะครับ ตอนนี้มันต้องใกล้ confirm สักทีเพราะว่าอะไรอะแฟนสเปอร์เนี่ยยิ่งรอต่อไปมันก็จะไม่มีแนวทางการเจรจาการวางแผนทีมฤดูกาลใหม่นะครับก็การเจรจาเริ่มต้นตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะครับแล้วก็วันนี้นะในสื่อต่างประเทศรายงานว่า ในดีลการเจรจากับเปาโลฟอนเซกานะครับน่าจะได้รับคำตอบแบบ official ได้แล้วนะครับมันถึงเวลาแล้วนะที่สโมสรสเปอร์จะต้อง official ในดีลของเปาโลฟอนเซกาหลังจากที่เพิ่งแต่งตั้งฟาบิซิโอ พาราติซี่นะครับฟาบิโอ พาราติซี่เนี่ยเป็นผู้อำนวยการฟุตบอลคนใหม่ของสโมสรไปนะครับก็รอดูกันนะฟอนเซกานี่ก็จะเซ็นสัญญา2ปีกับสโมสรสเปอร์นะครับก็ตามนี้นะครับก็ต้องยินดีกับสโมสรสเปอร์ด้วยรอ Official อย่างเป็นทางการนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของจิมมี่วาร์ดี้กันนะครับวันนี้จิมมี่วาร์ดี้เองเนี่ยเขาก็วางแผนชีวิตนะก็ตอนนี้เองเนี่ยเขามีหุ้นส่วนนะครับกับสโมสรโรเชสเตอร์ไรโนส โรเชสเตอร์ไรโนสเนี่ยเป็นการลงทุนทางด้านฟุตบอล ในสหรัฐอเมริกาคือจิมมี่วาร์ดี้เนี่ยมองเดวิดเบคแฮมเป็นไอดอลเป็นตัวอย่างนะว่าการที่มีการมีลงทุนร่วมหุ้นด้วยเนี่ยมันก็จะทำให้เหมือนกับว่าหลายๆอย่างอะ ในชีวิตหลังจากเลิกเล่นฟุตบอลเนี่ยมันมีงานทำไม่ใช่มีงานทำมันมีอะไรทำนะครับก็สโมสรโรเชสเตอร์ไรโนสเนี่ย เหมือนกับว่าเขาขาดเงินไงแล้วจิมมี่วาร์ดี้ก็ไปร่วมหุ้นด้วยร่วมหุ้นมา2ปีแล้วนะแล้ววันนี้เนี่ยก็เหมือนกับว่าไงอะ เป็นการลงทุนแบบเป็นทางการนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับจิมมี่วาร์ดี้ด้วยนะเขาเหมือนกับติดต่อกับเดวิดเบคแฮมอ่ะซึ่ง มันการเป็นหุ้นส่วนกับสโมสรเชสเตอร์ไลโนสเนี่ย มันเป็นหุ้นส่วนเพียงเล็กน้อยนะแต่มันก็เป็นการแบบ เป็นกิจกรรมเป็นเหมือนงานนะทำก็ยินดีกับจิมมี่วาร์ดี้ด้วยประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้กันบ้างนะครับวันนี้นะเรื่องราวของการที่แมนซิตี้จะเปลี่ยนแปลงทีมเมื่อคืนนี้มีคนตอบผมแปลข่าวเนาะ มีนักเตะอยู่ประมาณ7รายที่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในแมนซิตี้นะครับก็ผมได้บอกชื่อไปแล้วนะหลายๆคนอย่างลาปอตเบเนโดซิวาเนี่ยได้รับความสนใจจากบาร์เซโลนาอยู่รวมถึงเอเมริกลาปอตด้วยส่วนเจ้าคอนเซโลก็เช่นกันนะครับมีแนวโน้มว่าจะย้ายไปต่างถิ่นนะ ตอนนี้แน่ๆเนี่ย3อีก4เนี่ยกำลังติดต่อนะครับอันนี้ผมก็อัปเดตให้กับแฟนแมนซิตี้หน่อยนะยังไม่ได้ทำข่าวรายสโมสรให้นะครับก็บาร์เซโลนาตอนนี้เนี่ยผมบอกได้เลยนะว่าเขาสนใจนักเตะของแมนซิตี้หลายคนจริงๆนะครับและส่วนหนึ่งเองเนี่ย ในสื่อต่างประเทศรายงานว่าทั้งเบรนาร์โด ซิลบา เอเมริก ลาปอตและเจาคอนเซโลนะครับล้วนแต่เป็นเป้าหมายของสโมสรบาร์เซโลนาทั้งนั้นนะครับในสื่อยังบอกอีกนะครับว่า สิ่งที่บาร์เซโลนาต้องทำก่อนก็คือการเคลียร์นักเตะที่ไม่ได้ใช้งานออกไปนะครับแล้วก็วันนี้ก็จะมีดีลของ เซอร์จิโรเบโตหรือ ออสมันเดเมเล่ที่อาจจะถูกขายออกไปเดเมเล่นี่ผมรู้สึกว่าข่าวระยะหลังนี้เริ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะเพราะบาร์ซ่าดูแล้วเนี่ยขายทิ้งแน่คือเดเมเล่ไม่ยอมต่อสัญญาไงจะไปฟรีอย่างเดียวนะครับก็ประมาณนี้นะ ผมบอก ยืนยันตามสื่อนะครับบาร์เซโลนายังคงสนใจนักเตะแมนซิตี้และแมนซิตี้ก็จะขายนักเตะอีกหลายคนประมาณนี้นะครับ หมดไปแล้วนะครับสำหรับหน้าหนึ่งในหนังสือพิมพ์ในอังกฤษนะครับคราวนี้เรามาดูข่าวแบบ real time บ้าง real time นี่มันโคตรสนุกเลยแหละนะครับก็เริ่มต้นด้วยเรื่องราวของเจดอน ซานโชนะครับวันนี้เมื่อคืนนี้นะครับใครยังไม่ได้ดูข่าว สรุปข่าวการย้ายทีมนะแฟนแมนยูผมยังไม่ได้ทำข่าวให้เลยแต่เมื่อวานนะ เรื่องราวของซานโชครับล่าสุดนะครับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ได้เจรจากับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แล้วนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่านะครับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะ say yes แล้วนะครับกับการจ่ายส่วนต่าง 11 ล้านปอนด์ให้เต็มจำนวนเงินผมแปะทวิตเตอร์ไว้ผมแปะหน้าปกคลิปที่แล้วไว้นะลองกลับไปดูย้อนนะผมพูดรายละเอียดไปชัดมากคือตอนแรกเนี่ยจะจบที่ 81.5 วันนี้นะครับตรงนี้เลยแมนยูยินดีจ่ายอีก 11 ล้านปอนด์ตามที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ต้องการให้ครบจำนวนเงินทั้งหมด 86 ล้านปอนด์ปิดดิวซานโชนะครับก็ผมเชื่อว่านะช้าเร็วก็ต้องเซ็นนะดิวซานโชนะครับแหล่งข่าวมาจาก Sky Sport นะและล่าสุดนะครับทุกฝ่ายต่างกระตือรือร้นนะครับที่จะไม่ลากยาวไม่ยืดเยื้อเหมือนปีที่แล้วนะเขาต้องการดอร์ทมุนด์เนี่ยต้องการเอานักเตะที่มี list ไว้จะมาแทนซานโชเช่นกันนะครับรอเงินจากแมนยูแล้วก็ไปซื้อตัวใหม่ประมาณนี้ข่าวซานโชประมาณนี้นะ ปิดยังไงก็ปิดยอมแล้วนะครับตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของยูโรเปียนซูเปอร์ลีกกันนะครับดูเหมือนว่านะครับสโมสรที่เป็นต้นเหตุของยูโรเปียนซูเปอร์ลีกทั้ง3สโมสรคือเรอัลมาดริดบาร์เซโลนาและยูเวนตุสครับจะได้สิทธิ์ในการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้านะครับ ล่าสุดนะครับยูฟ่าได้แจ้งไปทางสโมสรยูเวนตุสนะครับแล้วก็อนุญาตให้ยูเวนตุสเรอัลมาดริดบาร์เซโลนาเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าได้ชัดเจนตามนี้นะครับเอายืนยันกันไปเลย เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรแอตเลติโกมาดริดกันนะครับล่าสุดนะครับได้ยื่นข้อเสนอและใกล้จะปิดดีลนะครับแอตมาดริดถ้าปิดนี้ปิดจริงเลยแหละ แอตเลติโกมาดริดนะครับตกลงแล้วนะครับที่จะเซ็นสัญญากับโรดิโกเดเปาเป้าหมายของลิเวอร์พูล ในตอนนี้นะครับก็เขาได้เจรจากับอูดิเนเซ่ด้วยการฉีกสัญญาที่35ล้านยูโรเรียบร้อยนะบวกกับโบนัสด้วย แหล่งข่าวมาจาก Sky Sport อิตาเลียนะครับก็ยินดีกับแอตเลติโกมาดริดล่วงหน้าสโมสรนี้ Official คือปิดคือปิดจริงประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอัลวาโร โมราต้ากันนะครับล่าสุดก็เรียบร้อยนะครับอัลวาโร โมราต้าก็ขยายสัญญาการยืมตัวอย่างเป็นทางการกับสโมสรยูเวนตุสต่อไปหลังจากที่แอตเลติโกมาดริดนะครับได้ปล่อยให้โมราต้ายืมมาอยู่กับยูเวนตุสเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมานะในฤดูกาลนี้นะครับจะยืมตัวอีกหนึ่งฤดูกาลนะครับจนถึงปี 2022 เดือนมิถุนายนนะครับโมราต้าก็จะเล่นให้กับสโมสรยูเวนตุสแบบยืมตัวต่อไปตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของคีแรน ทริปเปียร์กันนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยมุ่งมั่นดีลนี้จริงๆนะก็ล่าสุดนะครับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะต้องเพิ่มเงินเป็น35ล้านยูโรแล้วนะครับหากจะปิดดีลคีแรน ทริปเปียร์ครับในสื่อต่างประเทศรายงานว่าสโมสรแอตเลติโกมาดริดนะครับปฏิเสธเงินก้อนแรก14ล้านยูโร เขาบอกว่าไร้สาระ คือแมนยูอ่ะยื่นมาแค่14ล้านยูโรเนี่ยมันไม่ได้แมนยูต้องยื่น35ล้านยูโรนะครับถ้าจะปิดดีลคีแรน ทริปเปียร์แหล่งข่าวมาจากมุนโดเดปอร์ติโวนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรอาร์เซนอลกันนะครับการเจรจาเชิงบวกได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับและดูเหมือนว่าดีลของเบนไวท์มีลุ้นมากๆสำหรับเงิน50ล้านปอนด์แฟนปืนใหญ่รอเฮเลยนะครับ50ล้านปอนด์ต้องจ่ายประมาณนี้แล้วดีลของเบนไวท์ก็จะจบแหล่งข่าวมาจากเดลิเมลนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของซาอูนิเกสกันนะครับอัปเดตล่าสุดนะครับซาอูนิเกสได้รับข้อเสนอมากมายจากสโมสรชั้นนำทั่วยุโรปนะครับและในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าเขาจะยืนยันนะครับว่าจะย้ายไปเล่นให้กับสโมสรไหนตามนี้นะครับ หมดไปแล้วนะครับข่าวแบบเรียลไทม์มาที่เรื่องราวรายสโมสรกันบ้างนะครับวันนี้นะครับ มอนชี่ผู้อำนวยการกีฬาของสโมสรเซบีย่านะครับยืนยันชัดเจนนะครับว่าเซร์คิโอ รามอสนะครับจะอยู่กับสโมสรเรอัลมาดริดต่อไปนะครับตามรายงานจากสื่อต่างประเทศที่ชัดเจนและตรงกันนะครับมอนชี่เนี่ยผู้อำนวยการกีฬาของสโมสรเซบีย่าได้บอกกับ สื่อนะครับว่ารามอสเนี่ยเขาจะไม่เดินทางกลับมาอยู่กับเซบีย่าหรอกเขาจะอยู่กับเรอัลมาดริดต่อไปอีกหนึ่งฤดูกาลนะรามอสเป็นผู้เล่นและเป็นสัญลักษณ์ของเรอัลมาดริดเป็นผู้เล่นที่มาดริดจะต้องรักษาไว้ล่าสุดเนี่ยรามอสก็ต้องการอยู่กับเรอัลมาดริดนั่นแหละและตัวของรามอสต้องการสัญญาที่มันดูดีกว่านี้ไม่ใช่สัญญาที่ไปหักเงินเขา 10% นะครับก็เชื่อว่านะเรอัลมาดริดจะยอมรามอสแน่นอนเพราะอะไรรามอสต้องการอยู่กับเรอัลมาดริดต่อไปประมาณนี้นะครับผมยืนยันจากมอนชี่ผู้อำนวยการกีฬาของเซบีย่าตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของมาร์ตินโอเดการ์ดนะครับล่าสุดนะครับเขาก็จะอยู่กับสโมสรเรอัลมาดริดต่อไปนะครับตามรายงานจากสื่อต่างประเทศนะครับหลังจากที่ The Atlantic รายงานว่าตัวของโอเดการ์ดเนี่ยก็จะ กลายเป็นทีมงานของอันเชลติในฤดูกาลหน้านะครับโอเดการ์ดจะไม่ถูกปล่อยให้ยืมตัวนะครับและเขาเองเนี่ยก็จะกลายเป็นนักเตะที่ ใช้งานแบบยาวๆเลยตอนนี้อาร์เซนอลเริ่มติดต่อนาบิลเฟอร์คีแล้วเพราะรู้ว่าเรอัลมาดริดจะไม่ปล่อยมาร์ตินโอเดการ์ดออกจากสโมสรตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรบาร์เซโลนานะครับล่าสุดนะครับสัญญาที่มอบให้กับออสมานเดมเบเล่ล้มเหลวครับ สโมสรบาร์เซโลนานะครับเตรียมที่จะขายออสมานเดมเบเล่ค่อนข้างที่จะชัดเจนแล้วนะครับหลังจากที่เจ้าตัวนะซึ่งอยู่ในแคมป์ทีมชาติฝรั่งเศสตอนนี้ปฏิเสธการต่อสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรนะครับก็เดมเบเล่เองเนี่ยยิงไป30ประตูกับอีก21แอสซิสต์จากการลงสนาม118นัดให้กับบาร์เซโลนานะครับก็ถือว่าล้มเหลวนะครับล้มเหลวจริงๆแหละและดูเหมือนว่านะครับบาร์เซโลนาอาจจะขายออสมานเดมเบเล่ อาจจะขายแค่ เล็กน้อยไม่แพงมากประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเอาไว้ให้มันมีค่าตัวแบบชัดเจนผมจะเล่าให้ฟังอีกครั้งประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอัคราฟฮาคิมีกันนะครับเรื่องราวมันเปลี่ยนจริงๆแหละนะครับปรากฏว่าดูเหมือนว่านะครับอัคราฟฮาคิมีนะครับต้องการที่จะเล่นให้กับสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงมากกว่าเชลซีครับในสื่อต่างประเทศรายงานว่าอัคราฟฮาคิมีนะครับต้องการไปร่วมทัพปารีสแซงต์แชร์แมงมาแบบเดียวกับบาลานเลยผมว่าแล้วข้อเสนอแน่ๆเลยก็อย่างไรก็ตามนะครับโรมันคอเร กูนะครับซึ่งเป็นเอเย่นของฮาคิมีนะเขายืนยันชัดเจนนะครับว่าฮาคิมีต้องการไปเล่นให้กับปารีสแซงต์แชร์แมง ตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวของโรนัลโดนี่ผมไม่พูดแล้วนะ เรื่องราวของดีนเฮนเดอร์สันถอนตัวจากทีมชาติอังกฤษนี่ผมก็จะไม่พูดนะครับลุคชอก็ยังไม่ได้ลงนะมาต่อกันที่เรื่องราวของมาคัสแรดฟอร์ดกันนะครับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนอกจากดีลของซานโชแล้วมาที่เรื่องราวของแรดฟอร์ดนะครับมาคัสแรดฟอร์ดนะครับต้องการเล่นให้กับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแค่สโมสรนี้เท่านั้นนะ แรดฟอร์ดนะครับได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับว่า สัมภาษณ์อย่างเป็นทางการด้วยนะ ผมคิดว่าแน่นอนผมอยากอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเล่นฟุตบอล อย่างที่สุด คุณไม่มีทางตอบได้เลย 100% ว่าคุณจะเล่นได้นานแค่ไหนนะแต่ที่แน่ๆนะครับผมจะอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปนี่ประโยคนี้โอเคมากเลยนะ ก็มันถึงเวลานะครับที่แรดฟอร์ดเนี่ยจะต้องกล้าเป็นแกนหลักของทีมชาติอังกฤษและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วนะครับเพียงแต่ว่าในตอนนี้เองเนี่ยผมมองจากสื่อนะเมื่อแรดฟอร์ดยืนยันอยู่กับแมนยูอย่างนี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้องเสริมทัพบางอย่างเพื่อเล่นกับแรดฟอร์ดละนะครับก็ประมาณนี้นะ อย่างน้อยแรดฟอร์ดก็จะเกษียณที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของราฮีมสเตอร์ลิงนะครับก็ค่อนข้างจะ confirm จากแมนซิตี้แล้วนะครับราฮีมสเตอร์ลิงนะครับจะไม่ถูกย้ายไม่ถูกขายในช่วงของซัมเมอร์นี้นะครับราฮีมสเตอร์ลิงนะครับจะกลายเป็นนักเตะของแมนซิตี้ต่อไปในฤดูกาลหน้านะครับผมก็พูดแค่สยบข่าวลือการย้ายทีมของราฮีมให้จบประมาณนี้นะครับ มาที่เรื่องราวไหนต่อนะลิเวอร์พูลขยายสนามเรื่องราวของตีเลอมองนี่ก็ยังไม่ชัดเจนนะครับเดี๋ยวเอาเรื่องราวของใครต่อเนี่ยโอ้สโมสรอาร์เซนอล เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรอาร์เซนอลกันนะครับล่าสุดนะครับก็สนใจที่จะเซ็นสัญญากับอเล็กซานเดอร์อิซักนะครับซึ่งเป็นกองหน้าของสโมสรเรอัลโซซิแดดในช่วงของซัมเมอร์นี้นะครับอิซักนะครับเป็นหนึ่งในกองหน้าทีมชาติสวีเดนนะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย เด่นมากค่าฉีกสัญญาแค่30ล้านยูโรเองครับหรือประมาณ 25.8 ล้านปอนด์รอดูกันนะครับดูอาร์เซนอลปิดดีลให้ได้ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอังเดโอนาน่ากันนะครับล่าสุดนะครับหลังจากที่ติดโทษแบนอยู่นะครับตอนนี้อาร์เซนอลจะไม่ยื่นเซ็นสัญญากับอังเดโอนาน่าแล้วนะครับก็ตามนี้นะครับ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้นะครับก็เป็นเรื่องของใครเนี่ยเรื่องของเบนไวท์เหรอเอ๊ะเบนไวท์กับอาร์เซนอลอ๋อเมื่อกี้เบนไวท์กับอาร์เซนอลผมพูดไปแล้วนะก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับนี่คือสรุปข่าวการย้ายทีมทั้งหมดในช่วงเช้านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีครับ